สำหรับกิจกรรมนี้ เราจะสร้างเครื่องชั่งเพื่อวัดน้ำหนัก เนื่องจากโมเมนต์คือน้ำหนักคูณกับระยะทางตั้งฉากกับแนวแรง ซึ่งหมายถึงว่าเวลาเราได้ความสมดุล ไม่ได้แปลว่าน้ำหนักสองด้านเท่ากัน แต่โมเมนต์สองด้านนั้นเท่ากัน เครื่องมือที่ต้องใช้ได้แก่ไม้บรรทัด เหรียญบาท 2 บาท 5 บาท และเหรียญ10 บาท กระดาษแข็งที่พับเป็นสามเหลี่ยมรูปปริซึมเพื่อใช้วางไม้บรรทัด ไม้บรรทัดควรเป็นชนิดที่สมดุลที่จุดกลาง ไม่มีส่วนเกินด้านใดด้านหนึ่ง ถ้าคุณมีเครื่องชั่งวัดน้ำหนักของเหรียญ1 บาทและ 2 บาท ซึ่งเป็นน้ำหนักมาตรฐานของเรา เราวางไม้บรรทัดบนกระดาษแข็งสามเหลี่ยมรูปปริซึมที่เตรียมไว้ พร้อมหาจุดสมดุล จากนั้นเพิ่มเหรียญบาท2 เหรียญที่เหมือนกันด้านละเหรียญ โดยให้สามเหลี่ยมอยู่ที่กึ่งกลางของไม้บรรทัดตลอด ถ้าเราขยับเหรียญด้านหนึ่งของเครื่องชั่ง แล้วเราจะต้องทำอย่างไรกับเหรียญอีกด้านหนึ่ง เพื่อให้เครื่องชั่งอยู่ในสภาวะสมดุล จากการทดลองเมื่อครู่นี้ เมื่อไม้บรรทัดสมดุล เราจะเห็นว่าระยะทางจากจุดกึ่งกลางถึงเหรียญทั้งสองข้างต้องเท่ากัน เพื่อให้โมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาเท่ากับโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกา ต่อไปให้นักเรียนลองหาจุดสมดุล โดยให้ข้างหนึ่งเป็นเหรียญ1 บาท และอีกข้างหนึ่งเป็นเหรียญ2 บาท จากนั้นวัดและเทียบระยะทางด้วยระยะทางจากจุดกึ่งกลางไปถึงเหรียญ1 บาทคือ L1 ส่วนระยะทางจากจุดกึ่งกลางไปถึงเหรียญ2 บาทคือ L2 เพื่อให้เครื่องชั่งนั้นสมดุล ผลคูณของน้ำหนักกับระยะทางด้านหนึ่ง จะต้องเท่ากับผลคูณของน้ำหนักกับระยะทางอีกด้านหนึ่ง เหรียญ1 บาทมีน้ำหนักประมาณ 3 กรัม และเหรียญ2 บาทประมาณ 4 กรัม ดังนั้นอัตราส่วนระหว่าง L1 ต่อ L2 ควรประมาณ 4 ต่อ 3 ถ้าเราวางเหรียญ1 บาท ห่างจากจุดกึ่งกลาง 4 เซนติเมตร เหรียญ2 บาทควรจะห่างจากจุดกึ่งกลาง 3 เซนติเมตร หลักการนี้เราสามารถนำไปชั่งน้ำหนักวัตถุอะไรก็ได้ เช่นเหรียญ5 บาทหรือหินเล็กๆ อัตราส่วนระหว่างระยะทางฝั่งซ้ายและระยะทางฝั่งขวา จะบอกเราว่าอัตราส่วนของน้ำหนักฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าเราต้องการชั่งน้ำหนักของอะไรที่เบากว่าเหรียญบาท สิ่งนั้นจะอยู่ใกล้หรือห่างจากจุดกึ่งกลางมากกว่าเหรียญ1 บาท เวลาเราหาจุดสมดุล เราควรให้เหรียญอยู่ใกล้จุดกึ่งกลางหรือห่างจากจุดกึ่งกลาง ลองดูว่าวิธีไหนดีกว่า จากหลักการนี้ เราสามารถท้าทายให้นักเรียนสร้างชุดของน้ำหนักมาตรฐาน 1 กรัม 2 กรัม 5 กรัม และ 10 กรัม กิจกรรมง่ายๆนี้จะช่วยให้นักเรียนเข้าใจหลักการเรื่องโมเมนต์ และจะได้เห็นวิธีการใช้น้ำหนักมาตรฐานเป็นน้ำหนักอ้างอิง โดยในการทดลองของเรา เราใช้เหรียญ1 บาทเป็นน้ำหนักอ้างอิง